ถาม การเดินขบวนของพระที่ไปร่วมกับประชาชนชาวนาในครั้งนั้น โดยได้ถูกนิมนต์ให้ไปร่วมเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่เป็นชาวพุทธด้วยกัน ให้ได้รับความเป็นธรรมและปลอดภัยจากฝ่ายตรงข้าม และการกระทำไปในครั้งนี้ด้วยจิตเมตตาเป็นกุศลผิดด้วยหรือ ตอบ ผิดหรือไม่ผิด ได้ตอบไปแล้ว ไม่ขอตอบอีก แต่จะขอทำความเข้าใจกับคุณหน่อย คือการใช้ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นต้องรู้จักใช้ รู้จักเวลารู้สถานที่ ไม่ใช่ใช้ได้เสมอทุกเวลา หากใช้ไม่ถูกกาลเทศะอาจมีโทษ เช่นชาวนากับงูเห่านั่นแหละ วิธีช่วยเหลือคนอื่นตามหลักธรรมมีถมไป ไม่ใช่เฉพาะเมตตาอย่างเดียว การที่พระไปร่วมนำขบวนนั้นไม่ใช่เป็นเมตตา แต่เป็นกรุณา เพราะเมตตาแปลว่า มีความรักใคร่ อยากจะให้เขาเป็นสุข เป็นเรื่องของกิเลส ส่วนกรุณาแปลว่ามีความสงสาร ต้องการให้เขาพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน เมื่อช่วยเหลือไม่ได้ท่านก็ต้องใช้อุเบกขา วางเฉยเสีย เห็นคนตกน้ำ เราอยากประพฤติกรุณา จึงกระโดดลงไปช่วยเขาทั้งที่เราว่ายน้ำไม่เป็น อย่างนี้เป็นความฉลาดหรือไม่ การใช้ธรรมะต้องดูอย่างนี้